สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วเนาะวันนี้แนนจะมาพูดถึงเรื่องกฎแห่งการคู่ควร นะคะก็คือมีหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเรากำลังใช้กฎแรงดึงดูดใช่ไหมดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าแบบสิ่งของหรือว่าเงินทองหรือว่า คู่ชีวิตหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากดึงดูดเราก็ทำตามทุกขั้นตอน ของกฎแรงดึงดูดแล้ว คิดเห็นภาพจินตนาการ Salf talk คือทำทุกอย่างแล้วเอ๊ะแต่ทำไมไม่ได้ผล ใช่ไหมหลายคนคงสงสัยเนาะวันนี้แนนจะมาตอบคำถามนี้ค่ะเพราะว่ามีหลายๆคน inbox มาถามว่าทำไมแบบ Salf talk ก็แล้วอะไรเงี้ยทำไมยังไม่มาสักทียังไม่ได้ผลอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันจะมีอยู่กฎกฎหนึ่งก็คือกฎแห่งการคู่ควรนะคะ กฎแห่งการคู่ควรเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ กฎแห่งการคู่ควรก็คือว่าอย่างเช่น ส่วนใหญ่เราก็จะแบบ อยากได้ปรารถนาอยากมีใช่ไหมคะ เราก็ดึงดูดคิดเห็นภาพจินตนาการ นะคะแต่ลึกๆแล้วอ่ะในใจของเราอ่ะคือ เราอ่ะไม่เชื่อ 100% นะคะว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าคุณกำลังดึงดูดเงินสัก 500,000 บาทอยู่ใช่ไหมคุณก็ พูดว่าฉันได้รับเงิน 500,000 บาทอย่างง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็คิดเห็นภาพ แมสเสจคือทำทุกอย่างครบขั้นตอนแล้วแต่เงินก็ยังไม่มาสักทีเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจของคุณน่ะ คุณน่ะอาจจะไม่ได้เชื่อหรือศรัทธาว่าคุณน่ะคู่ควรกับเงินจำนวนนั้น นะคะแล้วคุณก็มักจะมีคำถาม แบบออกมาว่า จะได้หรอเงินจำนวนนั้นฉันจะได้หรออย่างฉันเนี่ยนะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะแบบว่า เราดึงดูดแต่คือความคิด ลึกๆในจิตใต้สำนึกของเราอ่ะจะขัดแย้งกันไงคะนะถ้าคุณคิดแบบนั้นนะคุณจะไม่ได้อะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้อยู่ว่าคุณอ่ะจะดึงดูดเท่าไหร่นะคะ คือคุณจะดึงดูด 500,000 ล้านหนึ่งหรือ10 ล้านเนี่ยมันไม่ได้ดึงอยู่ที่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณพูดว่าคุณจะดึงดูดเท่าไหร่แล้วคุณจะได้มันมามันอยู่ที่ความคิดของคุณน่ะว่าคุณคิดว่าตัวของคุณเองอ่ะคู่ควรกับเงินจำนวนเท่าไหร่เหมาะสมกับเงินจำนวนเท่าไหร่ถ้าคุณคิดว่าคุณคู่ควรกับเงิน 500,000 บาทนะคะคุณก็จะได้เท่าที่คุณคิด เท่ากับที่คุณคิดว่าคุณคู่ควร แต่ถ้าคุณกำลังดึงดูด1 ล้านบาทแต่คุณในใจลึกๆแล้วคุณบอกอย่างฉันน่ะเหรอไม่เคยได้เลยเงินล้านเคยได้แต่แบบ50,000 100,000ก็คือเต็มที่แล้ว นั่นแหละค่ะจำนวนนั้นแหละค่ะที่คุณจะได้เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณคงไม่หาวิธีทางที่จะมาทำให้คุณได้เงินล้านหรอกค่ะเพราะว่าตัวคุณเองคุณไม่เชื่อ จริงๆนะคะพวกเราเนี่ยมีขุมพลังที่ยิ่งใหญ่มากทรงพลังมากอยู่ในตัวเราเองทุกคนนะคะ แต่ว่าความคิดความเชื่อของเราเนี่ยคือมันปิดกั้นขุมพลังอันนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่เชื่อเราไม่คิดว่าเราคู่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเองว่าเราคู่ควรกับสิ่ง ที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการนะคะ ว่าเราต้องได้แน่ๆคือเราคู่ควรแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นมานะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยนความคิดของตัวคุณเองอะค่ะต้องมาดูซิว่าเนี่ยความเชื่อของเราอะเป็นอย่างไรนะคะว่าเราเชื่อมั่นไหม นะคะถ้าเราไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธายังไงเราก็ไม่ได้ไม่ต้องทำเลยค่ะเสียเวลานะคะ ส่วนอย่างที่สองก็คือ คุณต้องทำตัวให้คู่ควรนะความเชื่อของคุณ คุณเชื่อแล้วว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณดึงดูดใช่คุณต้องทำตัวให้คู่ควรด้วย เนี่ยคือแนนจะมีอยู่แบบ อยู่ข้อความหนึ่งที่มันติดที่มันอยู่ในใจของแนนมากเลยคือสมมติอันนี้แนนยกตัวอย่างเลยคือแนนเคยเห็นแคปชั่นที่แบบคุณเอ็มลูกสาวคุณหม่ำเขาแต่งงานแล้วเหมือนเขาเขียนว่าพ่อเคยบอกว่า ถ้าเกิดอยากได้เจ้าชายต้องทำตัวเป็น เจ้าหญิงนะคะถ้าทำตัวเป็นนางมารร้ายอ่ะ เราก็จะไม่ได้เจ้าชายก็คืออันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราต้องทำตัวให้คู่ควรนะคะ ถ้าอย่างเราต้องการจะดึงดูด คู่ชีวิตใช่ไหมคะแฟนเราอยากได้แฟนดีเลอเลิศเหมือนแบบโอ้ยหล่อทำงานดีชาติตระกูลดีการศึกษาดีหรืออะไรเป็นคนดีหรือเป็นคนโรแมนติกอะไรก็แล้วแต่แบบที่เราคิดคือเราสามารถจะ คิดและปรารถนาแบบไร้ขีดจำกัดเพราะว่าเราอ่ะมีอิสระไงและเราก็มีพลังมากใช่ไหมคะเราสามารถที่จะมีอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องทำตัวให้คู่ควรด้วย ยกตัวอย่างนะคะถ้าคุณต้องการ ผู้ชายที่แบบว่า perfect สำหรับคุณใช่ไหมคุณก็ต้องมาดูตัวเองว่าคุณ คู่ควรไหมกับคนแบบนี้นะคะคุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเอง แบบ พัฒนาตัวเองไหมเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมนะคะถ้าคุณแบบส่งความปรารถนาว่าฉันต้องการผู้ชายแบบนี้นะคะ perfect ทำงานดีจบนอกอะไรก็แล้วแต่นะคะการศึกษาจบปริญญาเอกปริญญาตรี ปริญญาโทอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องมาดูตัวเองว่าเราคู่ควรกับคนแบบนี้ไหมเราต้องพัฒนาไหม นะคะ ไม่ใช่แบบเราส่งความปรารถนาโอ้อยากได้ผู้ชายแบบนี้มากเลยแต่เรานอนอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยแม้แต่แบบว่าจะออกไปนอกบ้านทำอะไรคือเราไม่ take action อะไรเลยแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ไหมคนแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณยังไม่คู่ควรหลายๆคนบอกโอ้ยเนี่ยเขียน list แล้วเขียนไปเยอะแยะแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่มาสักทีเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่คู่ควรนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง take action ทำตัวให้คู่ควรนะคะ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเรื่องเงินสมมติว่าเราต้องการดึงดูดเงิน1 ล้านบาทใช่ไหมคะ เราก็ต้อง take action นะคะทำงานที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะเราก็ต้องทำงานหรือว่าเราต้องมาดูซิว่า เราจะทำธุรกิจอะไรเราจะต้องพัฒนาไหมงานที่เราทำอยู่อะค่ะ นะคะหรือว่าเราจะต้องออกมาให้ความรู้ผู้คนไหมหรือว่าสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ยังไงคือเราต้อง take action นะคะถ้าคุณไม่ take action เลยนะคะคุณส่งความปรารถนาว่าฉันอยากได้1 ล้านบาทแต่ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือ ความปรารถนาที่คุณส่งออกไปอ่ะมันก็เป็นศูนย์นะคะคือมันไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนะเพราะว่า คุณไม่ take action นะคะคุณไม่ลงมือทำแล้วจักรวาลจะช่วยคุณยังไงอะคะนะคะเราต้อง take action นะคะลงมือทำไม่ว่าเราตอนนี้เราจะทำอะไรอยู่ก็ตามเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะเราก็ต้องมาดูซิว่างานที่เราทำเนี้ยเราจะพัฒนาได้ไหมนะคะจะต่อยอดไปยังไงคือจะทำให้มันดีกว่านี้เป็นไปได้ไหมหรือเราอะจะแบบว่า จะไปหา passion หรือทำอย่างอื่นเพิ่มไหมเพราะจริงๆแล้วเราอะสามารถมีรายได้ได้หลายๆทางไม่จำเป็นต้องมีรายได้แค่ทางเดียวอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดคือเราต้อง take action ทำตัวให้เราคู่ควรเมื่อวันหนึ่งอะที่เราคู่ควรเนี่ยความสำเร็จความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์จะวิ่งเข้ามาหาเราเองเพราะว่าคืออย่างนี้กฎแรงดึงดูดก็คือ Like Attract Like ก็คือ สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดเข้าหากันนะคะเมื่อวันหนึ่งที่คุณทำตัวคู่ควรใช่ไหม เงินทองหรือความสำเร็จจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองคุณไม่ต้องไปวิ่งตามเลยค่ะนะคะเพราะว่ามันจะดึงดูดเข้าหากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสำคัญที่สุดก็คือต้อง take action นะคะอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้มากๆเลยอะค่ะนะคะ แล้วส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ ทัศนคติของคุณคุณต้องปรับทัศนคตินะคะชีวิตเราอะจะพาเราไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอเราต้องคิดแบบนี้ไว้ค่ะไม่ว่าตอนนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะให้มองเห็นแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะมีปัญหามีอะไรก็ตามให้มองพยายามมองให้ได้เห็นแต่สิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยค่ะคือ ทัศนคติอยากจะบอกว่ามันสำคัญมากเลยส่วนใหญ่แล้วคนเราอ่ะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันติดอยู่ที่ทัศนคติ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนมีอิสรภาพ ที่จะคิดที่จะทำที่จะปรารถนาอะไรก็ได้นะคะออกแบบชีวิตตัวเองได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฟังคนอื่นหรือว่าไม่ต้องไปเอาความคิดของตัวเองไปผูกติดกับคนอื่นนะคะขอให้ปรับทัศนคติในเรื่องนี้ค่ะนะคะอย่างเช่น หลายๆคนอยากจะดึงดูดเงินล้าน2 ล้านอยากจะมีเงินร่ำรวยแต่บางทีติดที่ทัศนคติที่ว่าเอ๊ะแต่เราเคยเรียนรู้มาว่า บางคนจะบอกเอ๊ะเราเป็นคนโลภหรือเปล่า มีความอยากได้อะไรอย่างเงี้ยจะกลายเป็นว่าสิ่งที่เราส่งความปรารถนาออกไปความต้องการของเราเนี่ยมันคือความโลภไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คืออันนี้เป็นทัศนคติที่ผิดนะคะจริงๆคนเราอ่ะเราทุกคนคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด บนโลกใบนี้อยู่แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะได้จะมีอะไรก็ได้ที่คุณปรารถนาต้องการนะคะมันไม่ใช่ความละโมบหรือความโลภนะคะคือขอให้เปลี่ยนทัศนคติเรื่องนี้เลยค่ะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าความคิดหรือ mindset ของเราอ่ะมันเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะที่ปิดกั้นพลัง ที่อยู่ในตัวเราอ่ะนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไป คือหลายๆคนอาจจะมีคำถามที่ว่า เวลาเราจินตนาการเห็นภาพเวลาที่เราคิดเอ๊ะทำไมมันยังไม่มาใช่ไหมคะ แนนอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจินตนาการเห็นภาพก็แล้วfeel it เลียวก็แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันแบบเหมือนมันยังไม่มาเพราะว่าอะไรไหมคะที่เมื่อกี้แนนพูดไปแล้วหนึ่งก็คือคุณยังไม่คู่ควรคุณต้องทำตัวให้คู่ควรสอง เป้าหมายของคุณน่ะ ชัดเจนแค่ไหน ความมุ่งมั่นความปรารถนาของคุณน่ะชัดเจนแค่ไหน ส่วนใหญ่อะแนนคิดว่า ส่วนใหญ่ที่ไม่สำเร็จก็คือเป้าหมายไม่ชัดเจน แล้วก็คุณไม่มีมุ่งมั่นไม่มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะอยากได้อยากมีอยากสำเร็จเพราะอย่างเช่น คุณคิดเห็นภาพจินตนาการไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหม คุณก็เริ่มบ่นแหละทำไมไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ cancel แหละคือจักรวาลเขาก็ไม่มาช่วยคุณแหละเพราะว่าคุณบ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเป้าหมายคุณบางทีพอเป้านี้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนเป้าดีกว่าไปเป้าอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเปลี่ยนไปกินลองนึกถึงเวลาใครมาให้คุณทำงานสักอย่างวันนี้เขาบอกเธอต้องทำอย่างนี้นะพรุ่งนี้ วันนี้เธอต้อง ใช้กระดาษสีชมพูนะเขียนรายงานพอมาอีกวันนึงบอกเธอต้องใช้กระดาษสีเหลืองเขียนรายงานคือคุณแค่คุณฟังอย่างเงี้ยคุณสับสนไหมคะตกลงจะเอายังไงกันแน่เราก็ต้องคิดอย่างนี้ใช่ไหมจักรวาลก็เหมือนกันนะคะถ้าคุณเปลี่ยนเป้าหมายบ่อยๆแล้วไม่มีความมุ่งมั่นจักรวาลก็สับสนเหมือนกันและตกลงคุณต้องการอะไร ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความชัดเจนมากในเป้าหมายของคุณเวลาที่คุณคิดคุณเขียนเนี่ยคุณต้องนึกว่า มันเป็นเป้าที่คุณต้องการจริงๆปรารถนาจริงๆนะคะ แล้ว ขอให้มุ่งมั่นแล้วก็เห็นภาพแล้วก็ภาพในหัวเนี่ยก็ขอให้ใส่รายละเอียดที่ชัดเจน นะคะ แล้วก็ห้ามเปลี่ยนเป้าหมายบ่อยๆนะคะอันนี้สำคัญมากอะเหมือนเราทำงานให้ใครพอเราไปรับคำสั่งมาอ้าววันนี้คิดอย่างนี้พรุ่งนี้คิดอีกแบบหนึ่งมะรืนคิดอีกอย่างหนึ่งเราก็สับสนเหมือนกันจักรวาลก็เช่นกันนะคะถ้าคุณเปลี่ยนบ่อยๆจักรวาลก็สับสนไม่รู้จะว่าจะดึงดูดหรือว่าจะทำให้คุณสำเร็จยังไงเพราะว่าคือเป้าหมายคุณไม่ชัดเจนนะคะ พอเป้าหมายเราชัดเจนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ความเชื่อมั่นและศรัทธา อันนี้ก็สำคัญเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในภาพที่เราเห็นในหัวว่ามันเกิดขึ้นแน่มาแน่ๆนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธา 100% เลยว่าที่เราจินตนาการเห็นภาพเนี่ยเป็นภาพสามมิติเนี่ย มันเกิดขึ้นแน่มาแน่ๆนะคะแล้วก็รอปล่อยวางรอคอยผลลัพธ์ไป ต้องใช้ความอดทนนะคะแต่ก็คือทำให้ทำตัวเองให้แบบมีความสุขเดี๋ยวก็มาอะไรเงี้ยเชื่อมั่นและศรัทธาเดี๋ยวก็มานะอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าบ่น อย่าบ่นดิค่ะโอ้เมื่อไหร่จะมาเนี่ยพูดมาแล้ว2 อาทิตย์เดือนนึงก็แล้วคิดก็แล้วทำไมไม่มาไม่ต้องบ่นนะคะให้ใช้ขอบคุณ ให้ใช้ขอบคุณล่วงหน้าไปเลยว่าขอบคุณนะสมมุติว่าเราดึงดูด รถคันหนึ่งที่เราอยากได้สมมติว่าเป็น BMW ใช่ไหมเราก็คิดเห็นภาพจินตนาการแล้วเราก็ศรัทธาว่าเอ้ยฉันต้องได้แน่ๆรถคันนี้เนี่ยฉันต้องได้ขับฉันต้องได้เป็นเจ้าของเพราะฉันไปลองมาแล้วฉันรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะฉันก็เห็นภาพจินตนาการไปหมดแล้วเสร็จแล้วก็ ขอบคุณจักรวาลนะคะสำหรับรถคันสวยของฉันฉันรู้สึกมีความสุขมากเวลาฉันขับมันอะไรอย่างเงี้ยคือให้ขอบคุณไปเลยไม่ต้องบ่นรอไปอะค่ะแล้วมันจะมาหาคุณแน่นอนเมื่อเวลาที่เหมาะสมนะอย่าไปเร่งรัดอะค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันที่มันเข้ามาในชีวิตเราอะมันก็คือเวลาที่เหมาะสม นะคะแล้วเราจะได้มันนะคะคือถ้ายังไม่ได้ก็จินตนาการเห็นภาพแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าไปเลยอะค่ะแล้วจักรวาลก็จะหาวิธีหาทางที่จะทำให้เราได้สิ่งที่เราปรารถนาเองอะค่ะ นะคะและอีกเรื่องหนึ่งคือแนนเนี่ยวันนี้แนนจะพูดถึงเรื่อง self love คือถ้าเกิดว่าหลายๆคนอะมาปรึกษาแนนแนนจะบอกว่า คืออย่างนี้นะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใช้กฎแรงดึงดูดยังไงหรือหลายๆคนอาจจะมีปัญหา ที่คุณแก้ไม่ได้ปัญหาชีวิตหรืออะไรก็ตามแนนอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนเริ่มต้นที่ self love การรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นอันดับหนึ่งก่อนทำอะไรก็เพื่อตัวเองก่อนนะคะก่อนที่จะไปคิดถึงคนอื่นรักคนอื่นหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นนะคะเพราะอันนี้นะคะมันเป็นเบสิกพื้นฐานมากเลยถ้าคุณไม่มีนะคะคุณไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จหรือดึงดูดอะไรได้เลยแม้แต่ความ รักหรือว่าสิ่งของเงินทองอะไรก็ตามค่ะคุณต้องมี self love ค่ะ ค่ะพอมี self love แล้วใช่ไหมคะก็ต้องมี self-esteem อะค่ะ self-esteem คืออะไรคะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ self-esteem ก็คือการ ความภูมิใจในตัวเอง ความศรัทธาในตัวเอง ความนับถือในตัวเองอะค่ะ เพราะว่าคนนะคะ ถ้าเกิดใครมี self-esteem และ self-love สูงนะคะ แนนบอกได้เลยคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณขาด2ข้อนี้นะคะ คือยังไงคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ จะไม่สามารถดึงดูดอะไรได้ เพราะว่าคนที่มี self-esteem สูงเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง จะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องงานหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้มีประสิทธิภาพมากอะค่ะนะคะ ยังไงถ้าเกิดมี self-esteem สูงนี่คือคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยแนนจะมาแนะนำขอแนะนำคอร์สนิดนึงที่แนนเปิดเป็นคอร์ส Self Talk นะคะ คือในคอร์สนี้ แนนตั้งใจมากเลย เพราะว่าแนนจะมีสอนเรื่อง self love กับ self-esteem ละเอียดมากอะค่ะ เพราะว่ามันแนนคิดว่ามันเป็นพื้นฐานนะคะ ของการที่เราจะมาใช้กฎแรงดึงดูด นะคะ แล้วก็ในคอร์สนี้นะคะ จะเน้นเรื่อง self talk เรื่องการเงิน ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัว ทำไมแนนถึงเน้นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว คุณรู้ไหมคะ คือความสัมพันธ์ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ในครอบครัว สามีระหว่างสามีภรรยา ระหว่างพ่อแม่กับลูก หรือระหว่างแฟน ถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็ระหว่างแฟนใช่ไหม ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดี มีความสุข ชีวิตคุณน่ะ มันจะประสบความสำเร็จง่าย เพราะว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คือมีพื้นฐานที่ดี นะคะทำให้คุณมีความสุขมีความสบายใจ แล้วเมื่อคุณมีความสุขในด้านนี้ คุณจะมีพลังและแรงที่จะไปทำงานหรือทำอย่างอื่นได้อะค่ะนะคะ แนนก็เลย ขอ Self Talk นี้แนนเน้นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ ว่าจะใช้ Self Talk ยังไงระหว่างพ่อแม่กับลูก จะใช้ Self talk ยังไงระหว่างสามีภรรยา หรือว่าจะใช้ Self talk ยังไงระหว่างแฟนกันนะคะ มันจะมีแบบโรแมนติกมากหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าแนนอยาก ถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นไงลองมาเรียนดูนะคะ คือแล้วก็ราคาเนี่ยคือคุ้มค่ามากอะค่ะนะคะ แล้วแนนก็ จะพยายามให้เต็มที่อะคือจะสอนให้เต็มที่อะค่ะ แต่ขอแบบว่า ให้ตั้งใจเรียนนะ คือคุณได้แน่นอนนะคะ ลองมาเรียนดูกันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่แบบว่ามาตั้งใจฟังกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ